ว่าไงนายหิน พอใจกับการต้อนรับของเราไหม
ถ้าฉันออกไปได้ ฉันจะฆ่าแกคนแรกเลย
ทำเป็นเก่ง จะตายแล้วยังปากดีอีก
แกได้ตัวฉันแล้ว แกจะฆ่าพวกเขาทำไม
ล้างบางไง ตัดต้นไม้ มันต้องถอนรากถอนโคน ไม่อย่างนั้น มันก็แตกกิ่งใบใหม่ขึ้นมา
แกนี่มันอำมหิตจริงๆ
ช่วยไม่ได้ อ๋อ แต่ก็ยังมีข่าวดีนะ คนของพวกนายทุกคนหนีไปได้ เก่งไม่ใช่เล่น
จริงเหรอ
จริง แต่เป็นจริงได้ไม่กี่วันหรอก เพราะยังไง ฉันก็ต้องจับตัวพวกนั้นมา โดยเฉพาะผู้หญิงของแก ฉันจะจับมาเป็นนางบำเรอ
ขืนแกแตะเธอไม่แต่ปลายเล็บ ฉันจะถลกหนังหัวแกทั้งเป็น คอยดู
เหรอ ฉันจะรอ
ตามสบายนะครับนายกเรือง ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอให้บอกมาเลย
ขอบคุณครับท่านนายพล <laughs> ดีจริงๆ แต่ขาดนารีนี่สิ ดูจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะ
<laughs> แหม เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับท่านนายก เมื่อท่านถึงห้องนอน ก็จะมีน้องนางผู้เลอโฉมปรากฏตรงหน้าท่านทันทีครับ
แหมท่านจอป่ารู้ใจจริงๆเอ้าดื่ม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  เชิญครับท่าน
ใครแรงมาเราแรงไปนรกหน้าไหนก็ไม่สน ไม่มี